ถ้าไม่มีคนดูอีกนะ <laughs> ไม่ไลฟ์ละ <laughs> อ่ามาแล้วเห็นไหมต้องปิดเครื่องก่อนสวัสดีครับ ตะกี้พอดีไลฟ์ไปรอบหนึ่งสงสัย คือเอ่อมันไม่ขึ้นอะไรสักอย่างเลยก็เลยต้องต้องขออนุญาตปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ ครับเดี๋ยววันอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนก็ตุ้ยตุย วันนี้ก็ตุ้ยตุยอีกแล้วสวัสดีจิมมี่ เฮ้ยจิมมี่เดี๋ยวโชว์ของดีให้ดูเว้ยวันเนี้ยจิมมี่ จิมมี่เอ่อยอดที่เขาจองไอ้ไอ้ไอ้ท้าวเวสมาเนี่ยนะ เอ่อส่งยอดไปสวัสดีบ่าวพืชผลสวัสดีสวัสดีน้องบ่าวสวัสดี สวัสดีแบงค์นะเด็กอะไรวะ เด็กเด็กดงโอ้โหสุดยอดเลยฉายา ส่งเอ่อส่งยอดไปให้แล้วนะจิมมี่นะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกก่อน ครับขออนุญาตนิดนึงเมื่อคืนสวัสดีแม็กลังเหล็กสวัสดีครับเลิฟสเกิร์ตสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับถ้าคนไหนไม่ได้เอ่ยชื่อ วันทาวิพันเตยัสสะตัสสะนะครับเอาเรื่องแรกก่อน เมื่อคืนเนี้ย ดิ้งหนักไปหน่อยนะฮะเหล้าหมดไปสองแบ็คหมดไปสองขวด นะครับหมดหมดแบ็คโกไปหนึ่งขวดแล้วแบ็คดำอีกหนึ่งขวดขวดลิตรนะครับดื่มกันไม่กี่คน ก็เลยเมาจริงๆวันนี้ผมอ่ะ เอ่อมี มีธุระที่จะต้องไปวัดพงอากาศวัดหลวงพ่อสมชาย นะครับพอดีเมื่อเมื่อเมื่อสองสองสามอาทิตย์ก่อนช่วงสงกรานต์น่ะ พอดีที่วัดพงอากาศเนี่ยมีมีมีงาน เอ่อไหว้ครูหลวงพ่อสมชายจริงๆผมนับถือหลวงพ่อสมชายมากเหมือนมากนะองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็นัดกันไว้ว่าจะไป ว่าจะไปแม่งเมื่อคืนยอมรับว่าเมาหนักครับเมาหนักเมื่อเช้าตื่นไม่ไหวยังไงก็ต้อง กราบขออภัยหลวงพี่หลวงพี่แชมป์ด้วยนะครับที่โทรโทรมาชวนผมต้องกราบขออภัยหลวงพี่แชมป์ด้วย นะที่โทรมาชวนมามาบอกบอกผมว่า เอ่อหลวงพ่อมีงานแล้วก็บ่ายๆมีงานพุทธาภิเษก เมื่อเช้าตื่นไม่ไหวจริงๆครับต้องกราบขออภัยจริงๆหลวงพี่แชมป์นะอย่าโกรธนะ นะผมยังนับถือนะหลวงพ่อสมชายแล้วก็เอ่อหลวงหลวงพี่ขาวนะหลวงพี่แชมป์นะนะแล้วก็หลวงอาเท่าแก่นะพระทุกองค์ในวัดพงอากาศยังนับถือเหมือนเดิม นะครับแต่เพียงแต่ลุกไม่ไหวจริงๆเมื่อคืนหนักไปหน่อยจริงๆนะ กะว่าเมื่อวานเนี่ยถ้าไม่ติดธุระเพื่อนเพื่อนโทรมานัดนะพี่พันธ์เกาะหมุยโทรมาชวนแล้วก็จิมมี่นะโทรโทรมาบอกว่าเออมีธุระจะช่วยให้ช่วยโปรโมทท้าวเวสสุวรรณหรือว่าอะไรไม่ใช่โปรโมทนะของเขาดีจริงบัดดีแบงค์หลังสิงห์ นะของเขาดีจริง นะครับก็ ไม่คิดว่ามันจะยาวนะคิดว่าเออเดี๋ยวจะดื่มสักนิดหน่อยเผอิญพรรคพวกเพื่อนฝูงมากันหลายคนมาเจอกันหลายคนก็เลย ยาวไปนิดหนึ่งยาวไปนิดนึงก็เลยไม่วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปนะครับไม่ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถือว่า ไม่ได้ลุกไม่ไหวจริงนะครับและส่วนเรื่องถัดมาครับวันนี้ครับมี เพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับแต่คนเนี้ยถ้าผมเอ่ยชื่อนะ หลายคนต้องรู้จักเลย นะเขาเป็นคนที่สะสมพระ ดี รับเลยรับเลย เขาเขาเป็นคนที่สะสมพระดีนะครับแล้วก็เล่นเล่นพระดีมากๆนะเล่นพระดีมากๆนะครับวันนี้นัดเจอกันนะครับแล้วก็ ได้เสียเรื่องพระไปหนึ่งองค์ก็ต้องขอบคุณนะครับบุคลากรวันนี้ที่มาหาผมเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมถ่ายทอดสดนะไม่ยอมไลฟ์สดอย่างเดียวเลยพอผมจะไลฟ์สดมันเดินหนีเดินหนีเดินหนี ผมเอ่ยทุกคนต้องรู้จักนะครับต่อสตังครับสวัสดีครับเฮียคิมสันติเฮียเคิร์มสันติต่อต่อสตังครับวันนี้ต่อสตังมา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 เจอกันนะครับเคยเจอกันครั้งหนึ่งเมื่องานแต่งงาน ครั้งหนึ่งของพรรคพวกที่พัทยาแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ไม่ได้คุยกันนะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะต่อสตางค์ก็วันนี้มามาเจอกันก็อยากได้พระผมหลายองค์นะครับพระผมหลายองค์นะต่อสตางค์ผมเชื่อว่าซื้อซื้อกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ นะคนที่ชื่อต่อสตางค์นี่ไม่ธรรมดานะ เออวันเนี้ย ชี้พระผมหลายองค์อยากได้แม้กระทั่งมะขามเฒ่าพ่อจันพ่อกล่อมนะครับแล้วก็พ่อดำนะปู่ชู นะครับปู่ชูแล้วก็ อีกอีกหลายๆองค์นะปู่ชูอาจจะท่านเจ้ามานะครับพ่อเพชรเกาะพังงานวัดหนังโอ้ต่อสตังค์อยากได้อยากได้หลายองค์แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ไปเพราะว่า วันนี้ตั้งใจซื้อพระของต่อสตังค์ยังไม่ได้ตั้งใจจะขายพระให้ต่อสตังค์นะก็แต่ก็รับปากนะแล้วแม้กระทั่งเหรียญ หลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้ที่ผมมีสองเหรียญแชมป์แชมป์เลย นะครับทั้งยันตรงยันเบี่ยงเนี่ย นะคงต้องย้ายลังนะต้องย้ายลังนะครับนะสักวันหนึ่งต้องย้ายลังแล้วก็ยังถึงพเนียงแตกสองหน้าสำริดเงิน นะวันนี้ก็ได้ความรู้หลายๆอย่างจากต่อสตางค์ถึงผมจะอายุมากกว่าต่อสตางค์ก็จริงนะเอออายุมากกว่าก็จริง แต่ต่อสตางค์ก็ถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ที่มาแรงนะครับเขาศึกษา มาเยอะนะส่วนผมก็ศึกษามา ก็พอสมควรนะครับก็รู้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 พอสมควรไม่ถึงกับเก่งไม่ถึงกับเก่งนะครับแต่เรื่องพระก็ถือว่าไม่ด้อยกับใครนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขารุ่นผมเนี่ยศึกษาจากหนังสือจาก คำบอกเล่านะแต่ปัจจุบันศึกษาจากได้จากใน Facebook หรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นความวะความว่องไวความอะไรเนี่ยมันก็เลยต่างกันนะต่อสตางค์เก่ง นะเก่งคนนี้เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีพระสวยพระดีเยอะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ชมพระหนึ่งองค์นะครับเป็นพระที่ ผมใฝ่ฝันมาเนิ่นนานนะครับผมมีอยู่แล้วหนึ่งองค์นะครับ มีมีมีมาแล้วหนึ่งองค์แบ่งจากเฉิน นะเฉินห้าวหนานนะครับอ่าเฉินห้าวหนานดูอยู่เปล่านี่ แบ่งมาจากเฉินห้าวหนานหนึ่งองค์นะครับเอ่อนะเป็นเป็นพระที่ผมใฝ่ฝันนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมเคยมีแล้วองค์หนึ่ง นะมีมีแล้วองค์หนึ่งแต่สมัยก่อนเนี่ยผมไม่เห็นค่าของพระเท่าไหร่สวัสดีครับเพชร เพชรอธิพัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับคนไหนไม่ได้ทักต้องขอโทษด้วยนะครับเออ ผมใฝ่ฝันแล้วผมเคยมีแล้วหนึ่งองค์แต่ก็เสียดายตอนตอนนั้นยังไม่มีตังค์เท่าไหร่นะครับได้มาก็หมุนเวียนไปมั่งนิดหน่อยนะครับหมุนเวียนไป แล้วก็จนกระทั่งผ่านไปหลายๆปีนะผ่านไปหลายๆปีพระที่ผมเฝ้าใฝ่ฝันที่อยากจะได้นะครับแล้วก็ขอให้เป็นของจริงนะผมจะไม่เรียกพระว่าตัวจริง พระไม่ได้ตัวนะครับกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ พระเรามีพระอย่าไปเรียกท่านว่าโอ๊ยอันนี้ตัวจริงตัวจริงผมไม่ค่อย happy นะครับถ้าเรียกพระว่าตัวจริงนะพระไม่ได้ตัวนะพระต้องเรียกเป็นองค์อันนี้ของจริงอันนี้ของแท้นะอย่าไปเรียกท่านว่าตัวอะไรนะครับมันมันผมรู้สึกไม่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 ค่อย happy นะครับ อ่าพระองค์นี้ผมใฝ่ฝันอยากได้มากๆเลยนะครับแม้วันนั้นที่ขายไปแล้วตอนที่ยังไม่มีตังค์เท่าไหร่ นะจนมาได้จากเฉินห้าวหนานหรือเฉินลังเทพเนี่ยองค์หนึ่งสวัสดีครับคุณอานัทสวัสดีครับ วันนี้ผมได้อีกหนึ่งองค์ครับเป็นองค์ที่ผม ผมดูแล้วแม่งอยู่ สะกดจิตใจตัวเองไม่ได้ฮะ คิดหลายครั้งว่าจะเลิกซื้อพระจะเลิกซื้อพระนะครับไม่เอาละกูพระทุกวันนี้มีอยู่ว่าแขวนไม่หมดละนะแขวนก็แขวนแต่พระที่องค์เดิมๆนะครับแต่วันนี้ต้องเอาครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเพื่อนเพื่อนหลายคนอาจจะรู้แล้วหรือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับถ้าเห็นแล้วว่าสวยจริงอะไรจริงกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะโดนเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจนะครับเอาว่าผมรักผมชอบพอ นะครับเอาว่าผมรักแล้วก็ผมชอบพอนะจะซื้อถูกซื้อแพงมาเรื่องของผมตัง ตังของผมเดี๋ยวขออนุญาตดื่มเก๊กฮวยแป๊บหนึ่ง นะ สักสามร้อยคนได้ไหมเดี๋ยวจะเปิดให้นี่เนี่ย โอ้โห อ่ะสองร้อยเก้าสิบขอสักสามร้อยนะสวัสดีครับคุณโจ้อาทิตย์บุรพาสวัสดีครับคุณลักขันตุสุรักขันตุอสัพเพเทเทวตาสวัสดีครับสวัสดีพี่ภู พี่ภูจบเรียบร้อยละจบเรียบร้อยครับ มัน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  มันเด็ดหัวใจผมจริงๆพระองค์นี้นะครับถามว่าพระยอดนิยมขนาดไหนไม่ถึงกับยอดนิยมแต่มันเด็ดนะครับพระองค์เนี่ยเป็นพระที่สุดยอดคงกระพันนะคงกระพันแห่ง มีชื่อ โหลือชื่อลือนามมานานนะครับลือชื่อลือนามมานานนะครับอ้าวผมพูดเกินๆเนี่ยเขาว่านะประวัติแม้กระทั่งขุนพันธลักษณ์ราชเดชนะครับกับเสือฝ้ายเนี่ย นะเขาประวัติเขาเล่านะว่ายังห้อยติดตัวตลอดตอนที่ออกไปปราบ ปราบเอ่อโจรหรือที่ที่ท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดชหรือว่าอะไรเนี่ย ยังต้องห้อยติดตัวเพื่อนๆต้องรู้นะว่าพระอะไรนะครับอ่าสวัสดีครับความรู้ดีๆสวัสดีครับคุณเจนใช่ไหมสวัสดีครับอยากเห็นอะไรครับ ท่านได้ดูเดี๋ยวนี้ครับอ่าสลับกล้องให้ดูนะครับนี่ครับ นะครับที่ผมรักมากผมอยากได้มากนะครับ นี่ครับ วันนี้มาพร้อมตลับเพชรเลยนะฮะ อ่าเน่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  นะเห็นแล้วยังนะครับ ปุหนังครับปุหนังพิมพ์บัวเบ็ดนะพิมพ์บัวเบ็ด นะครับกุวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับกุวัดพุทธไทยสวรรค์ นะครับ ที่เขาล่ำลือกันว่า ขุนท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดชนะกับเสือฝ้ายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพกติดตัวตลอดตอนที่เอ่อ ขุนท่านขุนพันออกปราบ ศัตรู พวกโจรอะไรสมัยก่อนนะครับ นี่ครับพระปุหนังองค์นี้สวยจริงนะครับพระมีลงรักมีมีมีปิดทองนะมีปิดทองมาแต่แต่เดิมในกรุนะฮะ โอ้โหไม่มีซ่อมแม้แต่นิดเดียวนะครับไม่มีซ่อมแม้แต่นิดเดียว นะครับทุกอย่างสมบูรณ์มากนะสมบูรณ์มากนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแสงนิดนึงนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวอ่ามามามา อย่าหลุดนะนี่อ่าโอเคแล้ว นะครับนี่ พระปุหนังนะครับสุดยอดกดไลค์กดแชร์ไปด้วยขอบขอบคุณครับคุณสมานศรีหมอกสวัสดีครับ เดิมเดิมนะวันนี้จริงๆลักทองไอ้ไอ้ไม่ใช่ลักทองเนี่ยเต็มเต็มองค์เลยนะครับแล้วก็ที่เพื่อนเห็นดำๆเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทองลอกนะ เป็นขี้กุนะตอนที่พระพวกนี้เขาพระเขาฝังกรุนะฮะไอ้คาบดินคาบอะไรเนี่ยนะฮะคาบดินคาบอะไรเนี่ยมันปิดทองอีกทีหนึ่งพระองค์นี้เป็นพระที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ นะถ้าได้ส่ององค์จริงแล้วจะรู้เลยโอ้โห ผิวเนี่ยมีผิวประหลอดมีผิวอะไรเนี่ยครับที่เขาเรียกว่าเนื้อชินเงิน นะครับเนื้อชินเงินพระเอ่อ ปุหนังเนี่ยเกิดเอ่อ พบกันหลายกรุนะกุวัดมหาธาตุกุวัดอะไรต่ออะไรในจังหวัดอยุธยาเนี่ยนะแต่ที่โด่งดังที่สุดก็คือนี่ครับนะฮะกุวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับนะ พระปุหนังนี่มีหลายพิมพ์นะมีมีอยู่สองสามพิมพ์นะครับองค์นี้เป็นพระที่สวยมากลึกมากนะครับ สุดยอดสายเหนียวใช่ครับก๊อปปี้ได้นะครับก๊อปปี้ได้นะครับเผื่อวันหน้าใครเอาแอบเอาพระผมไม่หลอกขายชาวบ้านเนี่ยไม่ได้นะตอนนี้เนี่ย วนเวียตอนนี้โคจรอยู่กับเสียวัดหนังแล้วสวัสดีครับพี่ภูซึ้งสุดๆใช่ครับพี่ภูครับนะครับ พระในฝันนะครับอันนี้แชมป์จริงอันนี้แชมป์จริงนะครับนะต่อสตางค์คุยกับผมนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมผมโทรไปคุยกับต่อสตางค์นะครับต่อบอกว่าเฮียเสียฟังผมนะ แกไม่เคยคิดจะขายใครนะแต่ว่าเขาแบ่งให้ผมเพราะว่าเขาอยากได้พระผมหลายองค์นะครับเขาแบ่งให้ นะครับเขาบอกคนอื่นมาซื้อรับรองได้ผมไม่ขายนะเขารับรองได้เขาพูดคำนี้เลยนะครับ อ่าแต่ผมก็ต้องเชื่อนะว่าต่อสตางค์ก็ไม่ใช่คนที่ขี้จุถังเพ นะต่อสตางค์นี่ไม่ใช่คนนะผมได้คุยกับต่อสตางค์วันนี้ก็เป็นชั่วโมงนะครับ เป็นคนที่ใช้ได้นะครับใช้ได้ นะองค์นี้สวยมากนะครับสวยจริงๆเนี่ยดูดูทองดิ ทองโบราณเนี่ยโอ้โห นี่ไม่ได้ทองใหม่นะเนี่ยเพื่อนเพื่อนดูสิ ข้างในเนี่ยลงเอ่อมีทองนะปิดปิดทองแล้วกันเนี่ยที่ดำดำนี่ไม่ใช่ว่ามันถลอกนะ คาบคาบดินคาบกรุอะไรเนี่ยมันมันมันทับไปอีกทีหนึ่ง เดิมมากเดิมมากสวยมากแม้กระทั่งพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเนี่ย ยัง ไม่มีซ่อมไม่มีลานแม้แม้แต่นิดเดียวนะครับ นะสวัสดีครับเฮียอำนวยสวัสดีครับไก่มะพร้าวน้ำหอม นะวันนี้ผมได้ครอบครองแล้วนะครับได้ครอบครองแล้ว สุดยอดหัวใจผมเพื่อนๆว่าสวยไหม อ่าสวยๆนี่ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะนี่เล่นพระต้องเล่นแบบนี้นะครับนะไม่ใช่แบบนี้แล้วก็ไปเจอเป็นเนื้อทองคำเนี่ยสักวันอาจจะมีก็ได้นะแต่จะไปเจอเป็นเนื้อทองคำมาเล่นมึงก็ไปเล่นของมึงคนเดียว นะครับนะเขาไม่ได้ปิดทองนะเนื้อชิ้นเงินถ้าเป็นเป็นเป็นเนื้อทองคำนี่มึงเป็นผู้วิเศษแล้วนะครับนี่ต้องเล่นแบบนี้นะครับพระเครื่องเราจะเล่นน่ะเราต้องเล่นมาตรฐานสากลนะมาตรฐานสากล นะครับซื้อที่ไหนก็ได้ขายที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ซื้อแล้วขายก็ไม่ได้นะฮะนะให้มึงลดราคาถูกแค่ไหนมันก็ขายไม่ได้ นอกจากคนโง่ๆเท่านั้น นะนอกจากคนโง่ๆเท่านั้น นะที่ไม่มีความรู้นะครับเข้าไปซื้อเพราะฉะนั้นผมบอกนะครับวงการพระเครื่องเนี่ยทุกวันเนี่ยอยู่ได้เพราะความจริงนะครับคนเล่นพระเป็นเนี่ยมีเยอะวันนี้บาโอบาบอกสวยมาก นะคนเล่นพระเป็นเนี่ยมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นควรจะศึกษาจะซื้อพระสักองค์หนึ่งเนี่ย ท่านจะจ่ายเงินเนี่ยฟังผมนะครับ แม้กระทั่งพระองค์เนี่ยสองร้อยบาทนะครับ ถ้าพระแท้มันก็ถือว่าถูกนะครับแต่ถ้าพระมันมันเก๊เนี่ยบาทเดียวก็ยังถือว่าแพง นะเพราะว่าท่านได้พระเก๊มาครอบครองนะครับอ่าเข้าใจถูกถูกต้องไหมครับ นะพระเนี่ยถ้าคุณซื้อมันพระนะองค์นี้ห้าล้านสิบล้านที่ต่างนะ ถ้ามันเป็นแท้ก็ยังถือว่าถูก นะถ้าเป็นพระแท้ก็ยังถือว่าถูก นะครับแต่ถ้าเป็นเก๊บาทเดียวก็ถือว่าแพงเพราะมันเก๊ เพราะฉะนั้นการจะเล่นพระเล่นอะไรเนี่ยศึกษาให้ดีนะครับพระเนี่ยเขามีประวัติการสร้างมาแน่นอนจากวัดนะจากวัดไม่ต้องไปถามใครนะไม่ต้องไปถามคนนู้นถามคนนี้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะได้มาจากตระกูลไหนตระกูลไหนไม่ต้องไปสนใจนะ ไม่ต้องไปสนใจว่าได้มาจากตระกูลไหนนะเอาว่าไปถามที่วัดเลยแท้คือแท้ นะครับวัดบอกมีสร้างก็คือแท้ก็มีนะพอมีปุ๊บเก๊แท้มาดูกันทีว่ามันเก๊หรือแท้ก็แค่นั้นเองจบ นะถ้าวัดบอกไม่เคยสร้างมันจะแท้ได้ยังไง อ่าเข้าใจนะอ่าเข้าใจสวยไหมครับสวยไหมอ่า วันนี้เนี่ยผมก็เลยถือโอกาสมาคุยแล้วก็โชว์พระสวยๆนะให้ เอฟ ซี ได้ดู นะครับว่าเออ นะพระสวยเนี่ยเขาเล่นกันยังไงเนี่ยเป็นเนื้อแค่เนื้อชินชินเงินเนี่ยเนื้อชินเงินเนี่ยก็ซื้อกันหลักแสนนะครับซื้อกันหลักแสนนะไม่ใช่ว่าต้องเป็นเนื้อพิเศษถึงจะต้องแพงเพราะฉะนั้นเล่นพระมีสมองนะครับนะต่อสตางค์วันนี้คุยกันนะต่อสตางค์บอกตอนอายุสามสิบต่อสตางค์ต่อสตางค์บอกมีเงินเป็นร้อยล้านนะคนคนนี้เก่งนะครับเก่งนะครับอ่าไอ้ร้อยล้านสำหรับผมเป็นเรื่องเล็กนะครับก็พอมีไม่นะพอมี <laughs> ก็คุยกันสนุกสนุกนะวันนี้ก็โชว์พระดีๆให้ดูนะครับนะหนึ่งในเบญ ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่เป็นเบญจภาคีของอ่า พระเนื้อชินนะครับแต่เป็นพระที่หาสวยๆยากนะครับนะเพราะพระพระเนี่ยมันบางนะมันบางนะการหล่อการอะไรเนี่ยนะ เออต้องถ้าเจอองค์สมบูรณ์จริงๆเนี่ยโอ้โหมันมันให้ดิ้นตายอะยังไงมันก็ต้องเก็บนะครับนะถ้าเจอพระสวยๆนะพระมันบางนิดเดียวเองบางมากนะครับแล้วเป็นพระที่ลือลั่นลือชื่อด้านคงกระพันชาตรีนะสุดยอดนะครับสวัสดีครับสมชาติเลียงเรียบเรียบคง นะครับโอเคแล้วก็วันนี้ก็ไลฟ์สดกันสั้นๆนะครับส่วนใครมีธุระอะไรก็ไปทำธุระก่อนนะครับส่วนพระที่ผมลงไปแล้วก็แคปไปดูได้นะไม่ว่ากันแคปไปดูได้นะแล้วก็มีอะไรเดี๋ยวมีได้อะไรมาดีๆเนี่ยจะมาลงไลฟ์ ให้ดูอีกครั้งนะครับว่าพระอะไรพระอะไรผมยังมีพระเยอะนะครับวันนี้ ผมจะขายพระเนี่ย ผมขายแค่ย่อยๆเนี่ยผมก็มีเงินอีกหลายร้อย <laughs> นะอยู่ที่แล้วพระผมเนี่ยให้เป็นเนื้อธรรมดาก็พอไม่ต้องเนื้อพิเศษหรอกนะครับ ถือไปขายเลยที่ไหนก็ขายได้ไม่ได้ไปเชิญเขามาหาถึงถึงร้านแล้วครับ นะนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนั่งกระดิกตีนเนี่ย นะไม่ต้องไปโฆษณานั่งกระดิกตีนเนี่ยที่เขามีมีคนวิ่งมาขอซื้อนะครับแม้กระทั่งอาจารย์นำทองคำนะหรืออะไรหลายอย่างเนี่ยนะมีแต่คนวันๆมีแต่คนโทรมาถามว่า เฮียนี่แบ่งไหมอันนี้แบ่งไหมนะไม่ต้องไปไม่ต้องไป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 ชวนให้คนมาซื้อเราให้มึงลดราคาพิเศษ นะส้นเท้าอะไรเนี่ยนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปว่ากูให้วันนี้ให้ราคาพิเศษนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปโฆษณาถ้าพระดีจริงเนี่ยคนวิ่งมาซื้อเองนะครับ โอเคเอาแค่นี้นะสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ